สวัสดีครับ นี่คือต้นองุ่นที่ผมซื้อมาเมื่อ สามเดือนก่อน ตอนซื้อมาเนี่ยฮะ จะเอามาปลูกในวงจำกัดแคบๆแบบนี้ โดยการก่ออิฐขึ้นมา แต่ตอนซื้อมามันมีตาอยู่หลายอัน ผมต้องการให้มันต้นมันขึ้นแค่ต้นเดียวนะครับ ผมก็เลยทำการจะขยายพันธุ์มันโดยการเอาดินมาหุ้มไว้ตรงตา ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ แค่เอาดินชื้นๆมาหุ้มไว้ ก็จะเห็นว่าองุ่นมันมีรากออกมาแล้วนะครับ พอมีรากออกมาแบบนี้เราก็สามารถตัดลงไปแล้วก็เออตัดออกแล้วก็เอาไปชำในถุงเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปได้